สวัสดีนะครับ ผมกิตติเดชใจเสือนะครับ Area Executive Business Partner นะครับ ผมขออนุญาตทุกท่านนะฮะเล่าถึงชีวิตผู้ชายคนหนึ่งให้ฟังนะครับ ผู้ชายคนนี้นะครับเกิดที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็ใฝ่ฝันนะครับ อยากจะมีงานดีๆทำในอนาคตเนาะเพราะเนี่ยเขาเลือกอาชีพนี้ฮะเขาเลือกที่จะเป็นวิศวกรนะครับ และความตั้งใจของเขานะครับ ก็ประสบความผลสำเร็จนะฮะเขาสามารถที่จะ entrance เข้าไปเรียนนะฮะที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ ผู้ชายคนนี้เรียนจบนะครับ เขาได้ไปทำงานอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ในตำแหน่งหัวหน้าแผนกไฟฟ้า ว้าว ฟังดูแล้วเนี่ยนะครับ ชีวิตกำลังไปได้สวยทีเดียวนะครับ แต่ความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฮะ ปีที่สองของการทำงาน เขาก็ถอยรถคันใหม่ป้ายแดงออกมาหนึ่งคัน ผ่อนโดยที่ใช้เงินเนี่ยครึ่งหนึ่งของเงินเดือนนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตหลังเลิกงานสังสรรค์นะครับ จนกระทั่งนะฮะเงินที่เราผ่อนกับรถไปแล้วเนี่ยนะครับไม่พอใช้เงินเดือนผ่อนรถไปแล้วเนี่ยเงินเดือนไม่พอใช้ ก็เริ่มมีบัตรเครดิตใบที่หนึ่งเข้ามา เริ่มมีบัตรเครดิตใบที่สองเข้ามานะครับ เริ่มมีบัตรเครดิตใบที่สามเข้ามานะฮะมีอยู่ประมาณหกใบนะฮะใช้เต็มทุกวงเงิน ใช้เต็มทุกใบ รวมแล้วรวมๆแล้วเนี่ยนะฮะมีภาระเนี่ยหลายแสนทีเดียวนะครับเขาเองเนี่ยนะครับในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับพอไปปลายเดือนเนี่ยนะฮะท่านท่านนึกภาพถึงคนที่บางเดือนนะฮะเงินหมดจริงๆนะครับ สิ่งที่เขาต้องทำคือเขาจะต้องโทรศัพท์นะฮะไปยืมคุณพ่อคุณแม่ที่เกษียณแล้ว ท่านฟังดูเรื่องราวของผู้ชายคนนี้เนี่ยนะครับหนี้บัตรเครดิตที่เงินแต่ละเดือนไม่พอใช้นะครับ ฟังแล้วรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผมกำลังจะบอกทุกท่านว่านะครับ ผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็คือผมในอดีต ทีนี้นะครับเ, เรื่องมันไม่แค่นั้นนะฮะนอกจากเราเองเนี่ยนะครับจะมีภาวะการเงินที่ไม่พอใช้แล้วเนี่ยนะครับวันหนึ่งผมก็ได้ข่าวนะครับว่าคุณยายผมล้มคุณยายผมอยู่กรุงเทพนะฮะแต่ว่าวันที่กลับบ้านนะฮะไปเจอคุณยายเนี่ยผมรู้สึกเลยนะครับว่าเขาอยู่กับผมไม่นานละเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยท่านก็อายุ แปดสิบแปด อายุเยอะแล้วนะครับมีภาวะเบาหวานแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มติดเตียงนะครับวันที่ผมเริ่มที่อยากจะดูแลท่านนะฮะเริ่มมีความคิดอยากจะดูแลท่านเนี่ยผมมักจะกลับมาบ้านในวันหยุด มีเสียงโทรศัพท์นะฮะจากเจ้านายนะฮะให้เข้าโรงงานด่วน แต่ตอนนั้นเนี่ยมันเริ่มคิดแล้วนะครับว่าอะไรกันนักกันหนาต้องถูกเรียกเข้าโรงงานก็ต้องเข้าโรงงานนะครับตอนนั้นเป็นความรู้สึกที่แย่มากๆเพราะเนี่ยในภาวะตอนนั้นเนี่ยเป็นความรู้สึกที่ต้องบอกว่าเราก็พยายามจะหาทางออกนะฮะ วันหนึ่งนะฮะผมก็ได้ได้รับโอกาสนะครับจากเพื่อนนะฮะซึ่งเขาบอกว่า Unilever มีโปรเจกต์ผมเองนะฮะก็เลยได้เริ่มเข้าร่วมธุรกิจนะฮะแล้วชีวิตผมก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย ผมเริ่มต้นจากการทำควบคู่กับงานประจำเพียงแค่ หนึ่ง ปี ผมสามารถมีรายได้นะครับจากธุรกิจ Unilever Life นะครับสามารถที่จะเริ่มที่จะปลดภาระหนี้สินนะฮะบัตรเครดิตเนี่ยหมดไปทีละใบทีละใบจนกระทั่งผมเคลียร์ภาระหนี้สินทั้งหมดได้ครับผม และรายได้นะฮะก็ขึ้นมาเทียบเท่ากับงานประจำที่ทำมาหกปี ตอนนั้นผมนึกถึงคุณยายขึ้นมาละ ผมอยากจะมีเวลาดูแลท่านในช่วงท้าย ผมตัดสินใจเลือกที่จะออกจากโรงงานนะฮะวางอาชีพวิศวกรไม่ใช่ไม่ดีนะฮะแต่ว่าผมกำลังหาทางเลือกที่ผมเองเนี่ยได้ประกอบธุรกิจแบบพาร์ทไทม์มาหนึ่งปี แล้วก็ทำให้รายได้เทียบเท่างานประจำขึ้นมา ก็เลยสามารถมีอิสระในการเลือกครับ ผมก็เลยเลือกนะฮะมาทำธุรกิจ Your Life แบบเต็มตัว ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามีความสุขมากนะฮะเพราะว่าคุณยายเนี่ยเราได้มีโอกาสดูแลท่านทุกวัน แล้วก็จัดเวลาทำธุรกิจควบคู่ แต่ยิ่งไปกว่านั้นฮะ อย่างที่ท่านเห็นนะครับนี่คือรถ Mercedes-Benz นะฮะซึ่งมูลค่าก็กว่า สาม ล้าน อันนี้มันเกินกว่าที่ผมคิดไปเยอะเลยนะฮะเกินกว่าที่ฝันไว้เยอะเลยตอนแรกคิดว่าเอาเข้าทำธุรกิจเนี่ยปลดหนี้แล้วก็สามารถที่จะหายใจหายคอขึ้นคล่องขึ้นเนี่ยผมก็โอเคละภายในหนึ่งปีหลังจากออกมา full time นะผมมีรายได้ต่อเดือนจากธุรกิจนี้เนี่ยมากกว่า หนึ่งแสน บาท นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยตลอดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับสิบกว่าปีนะฮะรายได้สะสมเนี่ยใกล้เคียง ยี่สิบ ล้านไปแล้วนะครับผมคือคนหนึ่งที่โชคดี รับโอกาสเลือก partner คือบริษัท Unilever นะครับก็ขอให้คนที่นะครับเข้ามาฟังไลฟ์ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะฮะประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ